สวัสดีครับ วันนี้บ่าวอาฮีจะพามา เช็คราคาบอนสีพื้นบ้าน หรือบอนบ้านๆของเรานะครับ ว่าตอนนี้ บอนสีพื้นบ้านของเรามีอะไรมั่ง และ จะมีตกราคาอยู่ที่กระถางละเท่าไหร่ ต้นแม่และต้นลูกกระถางเท่าไหร่ เนี่ยวันนี้ผมมาที่ร้านร้านของ ที่ใกล้ที่ทำงานนะครับ นี่นะครับ นี่เบอร์โทรติดต่อแล้วก็ชื่อ ร้านที่ขายต้นไม้ที่ผมมาทำคลิปวิดีโอนี่นะครับ เรามา ชมกันเลยนะครับ นี่ครับผม บอนสีพื้นบ้านของเรา เยอะมากครับผม เยอะมากครับ นี่ สวยๆทั้งนั้นครับ เดี๋ยวผมจะมาพา เจาะทีละ ชนิดกันนะครับผม นี่เลยครับ เรามาดูที่ อีเหนากันก่อน นี่ครับผมอีเหนาอีเหนากระถางนี้จะเป็น มันจะ เป็นกระถางใหญ่ครับ มีอยู่สาม สี่ห้ากอ นี่ นี่ครับ กระถางเนี้ย อันนี้คือเป็นกระถางใหญ่ ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยบาทนะครับ อันนี้คือกระถางใหญ่นะครับ อีเหนา <coughs> แต่ถ้าเป็น กระถางเล็ก จะอยู่ที่ นี่ครับกระถางเล็กนี่นี่เล็กนี่ก็คือ เนี่ยโตแล้วอ่ะ กระถางเนี่ยเนี่ย กระถางเนี้ยครับ อันนี้ร้อยห้าสิบครับ ผม นี่คืออีเหนา แล้วก็ต่อไปเป็น นกกระทานะครับผม นี่ครับใบเขาสวยมาก ดูไหม นี่ครับผม พี่นี่เท่าไหร่นะประมาณเท่าไหร่นะต้นใหญ่เนี่ย นี่ต้นใหญ่เนี่ยนะ
พี่ครับพี่ผู้หญิงอยู่ไหม
ไม่อยู่ครับ
เออพอดี
นี่นกกระทาถ้าเป็น
แล้วพี่เดียเขามาฝากมาบอกว่าที่ตัดต้นไม้ที่ว่าจ้างตัดต้นไม้บอกว่าเลื่อนไปก่อนนะแมคโครยังไม่ว่าง
ต้นใหญ่นะครับผม ต้นใหญ่นี่ก็จะ
อ๋อ
ฝากบอกเขาให้หน่อยนะ
เอาเบอร์โทรไว้ไหมครับ
เอ้ย
ราคาอยู่ที่
ฝากบอกพี่ผู้หญิงเขาให้หน่อยได้ไหม
สามร้อยครับผมต้นใหญ่นะครับนี่คือนกกระทาต้นใหญ่
ใช่ครับ บอกว่าโทรบ่อยทีนึงครับ
จะอยู่ที่สามร้อย นี่ กลุ่มเนี้ยจะอยู่ที่ราคาอยู่ที่สามร้อยครับ แต่ถ้าเป็นต้นเล็กก็ อันนี้เท่าไหร่นะพี่
นั่นนะครับร้อยครับ
อ่าอันนี้คือต้นเล็กนะครับนกกระทาต้นเล็กก็จะอยู่ที่ ถ้าเล็กๆนี้ก็ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตามตามขนาดมันขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งครับผม ถ้ามาดูมาซื้อมาอะไรก็สามารถคุยกับพี่ๆเจ้าของร้านเขาได้ครับถามราคาเช็คราคาดู เนี่ยครับผม เนี่ยนกกระทา ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยห้าสิบหรือสองร้อยนะครับ เยอะมากๆน่าซื้อไปเลี้ยงไปปลูกอะ บอนสีพื้นบ้านของเรา เยอะจริงๆครับผม ต่อไป ผมพามาดูอีก ชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือ นี่ต้นลูกมันสาวน้อยป่าแป้งนะครับ สาวน้อยป่าแป้งนี่นี่ต้นกระถางเล็กๆแบบนี้จะอยู่ที่กระถางละแปดสิบบาทเองนะครับ นี่ นี่ นี่ครับผมมีเยอะด้วย
สักต้น
ครับนี่ครับ สาวน้อยป่าแป้งนะครับ กระถาง ต้นลูกเล็กๆนี่ก็คือ แปดสิบบาทนี่ครับผม ถ้าเป็นต้นใหญ่ขึ้นมา ต้นนี้ โตแล้วสวยแล้วก็นี่ประมาณ สองร้อยนะครับต้นนี้ครับกระถางนี้ครับพอโตแล้วใบสวยกัดสีเรียบร้อย ครับผมต่อไปก็มาดูที่ อีกชนิดหนึ่งก็คืออันนี้ก็คือพญาจงอาง นี่ครับ นี่พญาจงอาง นี่พญาจงอางนะครับ นี่ครับพญาจงอาง นี่กระถางละแปดสิบบาทเองนะครับถูกถูกมากเนี่ย เนี่ยกระถางละแปดสิบ นี่สวยไหมครับ นี่ผมจะพามาดู ความสวยของบอนสีพื้นบ้านของเรา แล้วก็ ผมจะพามา ชมไอ้พวกตระกูลเสน่ห์จันทร์นะครับเสน่ห์จันทร์ นี่ครับผมอันนี้คือเสน่ห์จันแดง นี่เสน่ห์จันแดงราคาอยู่ที่ สามร้อยบาทนี่กระถางนี้นี่เสน่ห์จันแดง นี่แล้วก็มี กระถางใหญ่มากครับนี่คือ เสน่ห์ เสน่ห์จันโกเมน นี่ครับ นี่ครับเสน่ห์จันโกเมนกระถางละสี่ร้อย ใบเงาสวยทั้งนั้นเลย ครับผม แล้วผมมาเจอ บอนกระดาษ อีกต้นหนึ่งนะครับผม นี่ครับนี่คือบอนกระดาษ นี่กระถางเนี่ยกระถางใหญ่ ครับ กระถางเนี้ยราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทเองครับ เนี่ยครับ สวยนะน่าซื้อไหม ครับผม เดี๋ยว ถ้าสนใจก็ เดี๋ยวผมจะบอกเบอร์ไว้นะครับโทรมาติดต่อมาสอบถามพี่เขาได้ เบอร์โทรศัพท์ก็ ศูนย์ แปด หก สาม หก ศูนย์ เก้า หนึ่ง สี่ ห้า แล้วก็ศูนย์ แปด สอง เก้า สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ โทรมาสอบถามดูได้นะครับ เกี่ยวกับบอนเยอะเยอะมากบอนพื้นบ้านของเรา ราคาไม่แพง ครับผม วันนี้ก็ บ่าวฮีก็ขอฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ